แหล่งเพาะพันธุ์เต่ากระอานแห่งเดียวในประเทศไทยที่สตูล อบต.กำแพงจัดงานวันอนุรักษ์เต่าโลก ครั้งที่ เจ็ด พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวไปพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจ เต่ากระอานเป็นเต่าน้ำจืดกระดองแข็งขนาดใหญ่ มีรูปร่างค่อนข้างกลม สามารถหดหัวเข้ากระดองได้ในแนวตรง มีสายตาดีและมีหนังตาที่สามารถปิดและเปิดได้ ช่วยในการป้องกันอันตราย กระดองหลังเรียบโค้งมนรูปไข่สีเขียว เพศผู้น้ำหนักเฉลี่ย สิบสี่ กิโลกรัม เพศเมียเฉลี่ย ยี่สิบสอง กิโลกรัม การแพร่กระจายของเต่ากระอานพบทางภาคใต้ของประเทศไทย อาศัยในแหล่งน้ำจืด และบริเวณปากแม่น้ำ โดยเฉพาะที่คลองละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล ปัจจุบันสามารถเพาะพันธุ์เต่ากระอานได้ที่ศูนย์วิจัย และพัฒนาประมงน้ำจืดสตูล เต่ากระอานเป็นสัตว์หายากที่ใกล้สูญพันธุ์ และพบหลงเหลืออยู่ในคลองละงู จังหวัดสตูลเพียงแห่งเดียว และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้คงอยู่ตลอดไป องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูล และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล กำหนดจัดงานวันเต่าโลกครั้งที่ เจ็ด ส่งเสริมการอนุรักษ์เต่ากระอานขึ้น ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานตลาดนัด เค เอ็ม พาร์ค ถนนสายฉลุงทุ่งว่า หมู่ที่ สาม ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยภายในงานมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เรื่องเต่า และสัตว์น้ำจืดของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูล และนิทรรศการแนะนำแหล่งท่องเที่ยว และแหล่งธรณีโลกที่สำคัญในพื้นที่ตำบลกำแพง พร้อมการประกวดวาดภาพของหนูน้อยเยาวชน ที่สื่อสารเรื่องของเต่าในอุดมคติ ผ่านภาพวาดที่สวยงาม นางสำลีลัคนาวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง แนะนำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักเต่าหายาก และพบได้ที่จังหวัดสตูล พร้อมเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้ชมเต่าสายพันธุ์ต่างๆมากมาย ที่ถูกรวมไว้ที่บ่อเต่า หรือศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูล และในค่ำคืนที่ผ่านมานายคณิตคงช่วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานเปิดงานวันเต่าโลกครั้งที่ เจ็ด ส่งเสริมการอนุรักษ์เต่ากระอาน โดยมีนายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล นางสำลีลัคนาวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง พร้อมด้วยส่วนราชการต่างๆ ในอำเภอ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น สื่อมวลชน และประชาชน เข้าร่วมงานจำนวนมาก บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน มีพลุแสดงสัญลักษณ์เริ่มงานอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังมีจุดเช็คอินเรียกความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงาน อย่างอุโมงค์ไฟ สะพานแขวน แสงสีประดับประดาตกแต่งสวยงาม มีร้านค้ามากมาย พร้อมการแสดงบนเวทีทุกค่ำคืนตลอด เจ็ด วัน เจ็ด คืน ของการจัดงาน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และอนุรักษ์เต่ากระอาน ส่องใต้นิวรายงาน